สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องราวจากวานรชาดกนะคะ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของอรรถกถาชาดกค่ะ
ครับ เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากว่าด้วยเรื่องของปัญญา การรู้เท่าทันเหตุการณ์แล้วก็การเอาตัวรอด
ใช่ค่ะ เนื้อหานี่คือมาจากอรรถกถาวานรชาดกโดยตรงเลย เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือ อยากจะเจาะลึกแก่นคิดสำคัญสำคัญเกี่ยวกับสติปัญญา ไหวพริบ การเอาตัวรอดพวกนี้นะคะ ผ่านเรื่องเล่าสุดคลาสสิกของพญาวานรกับจระเข้
อืม ครับ
เริ่มเรื่องเลยนะคะ
อืม
ก็คือในอดีตกาลเนี่ยพระโพธิสัตว์ได้ถือกำเนิดเป็นพญาวานรค่ะ อาศัยอยู่ริมฝั่งแม่น้ำคงคาในป่าหิมพานต์
ครับผม
แต่ทีนี้จุดเริ่มต้นของเรื่องร้ายๆมันเกิดขึ้นเมื่อนางจระเข้ในแม่น้ำคงคาเนี่ยเกิดแพ้ท้องขึ้นมา
แพ้ท้องอยากกินอะไรแปลกๆสินะครับ
ใช่ค่ะ อยากกินหัวใจพญาวานรตัวนี้แหละค่ะ ก็เลยไปร้องขอจระเข้ผู้เป็นสามี
อ๋อ สามีก็เลยต้องตามใจภรรยาว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นเลยค่ะ
จระเข้สามีก็เลยวางแผนคิดจะหลอกพญาวานรลงน้ำแล้วค่อย สังหารเพื่อเอาหัวใจไปให้ภรรยา
มีแผนด้วย
ใช่ครับ ก็คือเข้าไปทำทีเป็นตีสนิท ชวนพญาวาลอนว่า เพื่อนเอ๋ย เราไปกินผลมะม่วงอร่อยๆที่เกาะกลางน้ำกันเถอะอะไรแบบนี้
อ๋อ มีเหยื่อล่อ
ครับพญาวาลอนก็สงสัยว่าจะข้ามไปได้ยังไง
นั่นสิคะ อยู่ริมฝั่งจะไปเกาะกลางน้ำ
จระเข้ก็เลยเสนอดัวเลย บอกว่าเดี๋ยวเราให้ท่านขี่หลังไปเอง
โห ใจดีจังเลยนะคะตอนนั้น
ดูเหมือนจะใจดีครับ
พญาวานรก็เลยแบบว่า ไว้ใจไม่ได้รู้ถึงความคิดร้ายอะไรก็กระโดดขึ้นขี่หลังจระเข้ไป
อืม ครับ
แต่พอจระเข้พาว่ายน้ำไปได้แค่แป๊บเดียวเองค่ะ ก็เริ่มจะดำน้ำลง
อ้าว เริ่มออกลายแล้ว
ใช่ค่ะพญาวานรก็ตกใจสิคะ ถามว่าท่านจะให้เราดำน้ำไปด้วยทำไม
ถึงตอนสำคัญแล้วสินะครับ
ใช่ค่ะ
จระเข้ก็ตอบตามตรงเลย คราวนี้ไม่ปิดบังแล้ว บอกว่าเราจะฆ่าท่านเพื่อเอาหัวใจไปให้ภรรยา
โหพอรู้ความจริงนี่ใจหายเลยนะคะ ถ้าเป็นเรานี่คงแบบทำอะไรไม่ถูก
ใช่ครับ สถานการณ์คับขันมากๆ แต่พญาวาลอนี่สุดยอดมาก
ยังไงคะ
คือแทนที่จะตกใจกลัวจนเสียสติ กลับตั้งสติได้เร็วมาก แล้วก็ออกอุบายทันที
โอ้โห ไหวพริบดีจริงๆ
ครับ ถามกลับไปเลยว่า เดี๋ยวก่อน ท่านคิดว่าหัวใจของเราอยู่ในอกหรือ
ฮะ ถามแบบนี้จระเข้ก็งงสิคะ
งงเลยครับ ถามว่า อ้าว แล้วอยู่ที่ไหนละ
แล้วพญาวานรตอบว่าไงคะ
พญาวานรก็ชี้ไปที่ต้นมะเดื่อริมฝั่งนู้นเลย กล่าวว่าท่านไม่เห็นหัวใจของเราที่ห้อยอยู่ที่ต้นมะเดื่อนั้นหรือ
ฮ่าฮ่าฮ่าเอาไปแขวนไว้เหรอคะเนี่ย
ครับ เป็นอุบายที่เหนือชั้นมากนะผมว่า
แล้วจระเข้เชื่อเหรอคะ มันดูไม่น่าเป็นไปได้เลย
นั่นสิครับ แต่จระเข้ด้วยความโง่เขลา หรืออาจจะเพราะความอยากได้จัดจนไม่ทันคิด ก็หลงเชื่อสนิทเลย
อ้าว เชื่อจริงๆ
ครับ รีบพาพญาวานรกลับไปยังริมฝั่งที่ต้นมะเดื่อทันทีเลย
โห โล่งอกแทนพญาวานรเลยค่ะ พอถึงฝั่งแล้วเป็นไงต่อคะ
พอถึงฝั่งพญาวานรก็ไม่รอช้าสิครับ รีบกระโดดจากหลังจระเข้พรวดเดียวขึ้นไปบนต้นมะเดื่อได้อย่างปลอดภัย
รอดแล้ว
รอดพ้นมาได้ด้วยปัญญาจริง ๆ ครับ
สุดยอดเลยค่ะ แล้วเรื่องก็จบแค่นี้เหรอคะ หรือว่ามีอะไรต่อ
ยังมีต่อครับ พอขึ้นไปอยู่บนต้นไม้อย่างปลอดภัยแล้วพญาวานรก็ได้กล่าวคาถาเย้ยหยันจระเข้แล้วก็สรุปบทเรียนสำคัญไว้ 4 บท
อ๋อ มีบทสรุปด้วย คาถานี้ว่ายังไงบ้างคะ
ใจความสำคัญก็คือ บทแรกบอกว่า ตนเองสามารถขึ้นจากน้ำสู่บกได้แล้ว ปลอดภัยแล้วจะไม่ตกอยู่ในอำนาจจระเข้อีกต่อไป
ค่ะ เหมือนประกาศชัยชนะ
ใช่ครับ บทที่ 2 บอกว่าผลไม้ที่ต้องเสี่ยงภัยข้ามน้ำไปกินน่ะ ไม่น่าปรารถนาเท่าผลมะเดื่อที่ปลอดภัยอยู่ตรงนี้หรอก
อันนี้ก็จริงนะคะ ความปลอดภัยต้องมาก่อน
ครับ ส่วนบทที่ 3 กับ 4 นี่คือแก่นของเรื่องเลยครับ
ว่ายังไงคะ
บทที่ 3 บอกว่า ผู้ใดไม่รู้เท่าทันเหตุการณ์อันเกิดขึ้นโดยฉับพลัน ผู้นั้นจะต้องตกอยู่ในอำนาจของศัตรู แล้วต้องเดือดร้อนในภายหลัง
อืม ชัดเจนมากค่ะ
และบทที่ 4 ก็คือด้านตรงกันข้าม ส่วนผู้ใดรู้เท่าทันเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยฉับพลัน ผู้นั้นย่อมพ้นจากวงล้อมของศัตรู แล้วต้องไม่เดือดร้อนภายหลัง
โห คาถาสี่บทนี้สรุปได้คมคายมากเลยค่ะ เน้นเรื่องปัญญาการรู้เท่าทันสถานการณ์ล้วนๆเลย
ถูกต้องครับ มันคือการเน้นย้ำความสำคัญของการมีปัญญา รู้เท่าทัน ไม่ประมาท แล้วก็การคิดแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ซึ่งเป็นคุณธรรมสำคัญที่ทำให้รอดพ้นจากภัยอันตรายได้
แล้วในชาดกมีนัยยะอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ
มีครับ ในอรรถกถามีการอธิบายเพิ่มเติมว่า พระพุทธเจ้าทรงนำเรื่องนี้มาเล่า โดยเปรียบเทียบว่าจระเข้ในครั้งนั้นน่ะก็คือพระเทวทัตผู้ที่มุ่งร้ายต่อพระองค์ในชาติปัจจุบัน
อ๋อเหรอคะ
ครับ ส่วนพญาวานรก็คือพระองค์เองในอดีตชาติ การเล่าเรื่องนี้จึงเป็นการชี้ให้เห็นถึงผลของการคิดร้าย และอานิสงส์ของปัญญาที่สามารถเอาชนะอุปสรรคได้นั่นเองครับ
เข้าใจเลยค่ะ สรุปแล้ววานรชาดกนี้ให้บทเรียนที่ชัดเจนมากๆเลยนะคะ เกี่ยวกับการใช้สติปัญญาไหวพริบในการเอาตัวรอดจากสถานการณ์เลวร้าย การรู้เท่าทันเล่ห์เหลี่ยมคนอื่นนี่สำคัญจริง
ใช่ครับ เป็นบทเรียนที่อมตะมาก แสดงให้เห็นถึงชัยชนะของผู้มีปัญญาเหนือผู้ที่ใช้กำลังหรือเล่ห์เหลี่ยม แต่มันก็น่าคิดต่อนะครับ
ๆ คิดต่อยังไงคะ
คือชาดกเรื่องนี้แสดงให้เห็นว่าปัญญาเอาชนะได้ก็จริง แต่ก็น่าตั้งคำถามว่า ในโลกปัจจุบันเนี่ย เวลาเราต้องเผชิญหน้ากับคนที่ไม่หวังดี หรือคนที่ใช้เล่ห์เหลี่ยมกับเรา การใช้ปัญญาตอบโต้ด้วยการหลอกกลับไปเหมือนที่พญาวานรทำเนี่ย มันเป็นทางออกที่ดีที่สุดเสมอไปหรือเปล่า
อืม น่าคิดค่ะ
ครับ หรือว่ามันอาจจะมีแนวทางการรับมืออื่น ๆ ที่สร้างสรรค์กว่า ที่มันอาจจะก่อให้เกิดผลกระทบเชิงบวกในระยะยาวได้มากกว่า โดยที่เราไม่ต้องใช้วิธีการที่ไม่ต่างจากฝ่ายตรงข้ามเลย อันนี้ก็เป็นประเด็นที่น่าเก็บไปพิจารณากันต่อได้นะครับ
เป็นคำถามปลายเปิดที่น่าสนใจมากเลยค่ะ ให้เราได้กลับไปคิดต่อจริง ๆ ว่าการตอบโต้ที่ดีที่สุดควรเป็นแบบไหน ขอบคุณมากค่ะวันนี้
ยินดีครับ